งานแต่งงานของเจ้ากับจื่อสิง เกรงว่าต้องเลื่อนไปก่อน
ฝ่าบาทขึ้นสวรรค์ผู้คนโศกเศร้าจะกล้าแต่งงานได้อย่างไร
เช่นนั้นในช่วงนี้ก็อยู่ในวังเป็นเพื่อนข้าเถอะ
หม่อมฉันรับคำสั่ง
เจ้าไม่ใช่สตรีทั่วไป เจ้าเป็นบุตรีคนเดียวของชุยซานเหนียงและเป็นว่าที่พระชายาของกวางหลิงอ๋องพี่ชายเป็นผู้ตรวจการไท่หยวนจิ้นอาจารย์คืออ๋องน้อยหนานเฉิน นี่เป็นเหตุผล ที่ข้าต้องรั้งเจ้าเอาไว้ในวัง
พอเดาได้เพคะ
เมื่อ6 พรรษา ข้าจูงมือฝ่าบาท เดินเข้าตำหนักไท่จี ผ่านไปแวบเดียว เขาก็จากไปข้ากลับยังอยู่
หากไทเฮาเสียพระทัยมิสู้กลับไปพักผ่อนก่อน
ปีนั้นโอรสสวรรค์สวรรคตเป็นท่านลุงเจ้ากับพระญาติทั้งสามท่านร่วมแรงร่วมใจ ให้ฝ่าบาทครองบัลลังก์ในคืนนั้น เป็นกำหนดการโดยรวม
ท่านลุงเคยบอกเหมือนกันคืนนั้นอันตรายประมาทเล็กน้อยก็ก้าวพลาดทั้งกระดาน
คืนนี้มีคนของสกุลชุยเคียงข้าง ใจของข้า ก็สงบไม่น้อย นี่เป็นห้องออกว่าราชการของในแต่ละยุคสมัย
iQIYI。